ดูวิวครับ เจ๋งมากอ่ะคืออากาศเย็นมากอุณหภูมิอยู่ประมาณยี่สิบองศาต้นๆไม่บอกไม่รู้ว่านี่เราอยู่สวนผึ้งเราจะขับคันนี้แบบผู้ดีที่สุดผู้ดีสายฝุ่นดีกว่า Raptor วันแรกครับที่ซื้อมาพี่บีบอกว่า เออขอดู Raptor ลุยทุ่ง Raptor บินไม่ต้องห่วงครับฐานสามบรรยากาศดีแต่ฝนตกแล้วด้วย ถ้าฝนตกเราก็จะไปเพราะเราอยากอยากรู้ว่าฐานสามเป็นยังไงครับสำหรับแม่ครัวเราครับนอกจากเป็นเสมียนแล้วยังเป็นแม่ครัวอีกใช่ไหมครับ
เป็นทุกอย่าง
<laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอ
คนขับรถด้วย
ภารกิจเราคือทำชาบูครับชาบูบนเขาสวรรค์ ไม่ใช่
นี่ไงโป่งแห้ง
ไงเห็นนะ
เนี่ยใช่อ่างเก็บน้ำโป่งแห้ง
โอเคโอเค เดี๋ยวเราถามเขาไหมถ้าใส่แมส ถามเขาไหม เขาสวรรค์ไหมทางนี้ไหมครับ
เขาสวรรค์ไปทางนี้ปะคะ
อะไรนะครับ
เขาสวรรค์
ก็ทางนี้แหละครับ
ไปอีกไกลไหมคะ
ตรง
สามสี่กิโล
ตรงอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ก็ขึ้นไปนี่ตามถนนใหญ่นี่แหละครับ
ค่ะ
ตรงไปแล้วมีแยกอะไรมาอย่างนี้ไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋อครับผมอ๋อได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับตอนนี้เราอยู่กันที่แถวไหนนะ แถวโป่งแห้งใช่ไหมใช่โป่งแห้งเรากำลังจะเดินทางขึ้นเขาสวรรค์ แถวนี้เราจะขับเจ้าแรปเตอร์เนี่ยครับขึ้นเขาสวรรค์ซึ่งเขาบอกทางมันไม่มันถือไม่ได้โหดมากเขาบอกว่ารถขับสองก็ขึ้นได้นะถ้ารถขับสองขึ้นได้เดี๋ยวรอบหน้าครับจับ Fortuner โหลดขึ้นเลย ก็พิกัดก็คือมาสวนผึ้งแล้วก็ ตั้ง จี พี เอส มาโป่งแห้งเป็นทางดินด้วยรูดเลยปะล่ะ อ๋อนี่เลี้ยวซ้ายอ่างเก็บน้ำมาตรงเดียวเลย ลงมาด้วยกัน สวัสดีครับขึ้นขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับเขาสวรรค์ ไปไกลไหมครับพี่ ประมาณห้าโล เขาบอกให้ไปเซ็นชื่อลงไปลงชื่อหน่อย บ๊ายบายครับ นี่เรามาถึง ทางขึ้นแล้ว เขาบอกว่าให้ลงชื่อก่อนครับ นี่กำลังลงชื่อ เขาให้ขึ้นถึงฐานสามไหมครับพี่
ถึงครับ
ขึ้นได้ครับ แต่หมู่บ้านภูรกรรมเขาปิดใช่ไหมครับ
ปิดครับ
รีวิวทางครับ ทางข้างหน้าเป็นทางลูกรังเดี๋ยว จะลองรูดเบาๆเราสัญญาว่าเราจะไม่สมบุกสมบันเหมือนเจ้าวีโก้น้อยและเลโวน้อยเด็ดขาดครับเราจะขับคันนี้แบบผู้ดีที่สุดผู้ดีสายฝุ่นดีกว่าก็อาจจะมีรูดบ้างขับเร็วบ้างอะไรแต่เราจะไม่ขับแบบแบบเถื่อนๆ ตรงไปอีกประมาณห้ากิโลครับจาก จากเขื่อนท้ายหมู่บ้านโป่งแห้งเดี๋ยวเราลอง ลองขับแบบซิ่งๆดูดูทางครับดูทาง แต่เราก็จะไม่ขับเร็วมากนะเพราะเดี๋ยวมันจะอันตรายต่อคันอื่นครับ คือมันลื่นหลุนค่อนข้างนุ่มอ่ะนุ่มเลยอ่ะ นะ ทางสวยด้วย นี่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศน้องรถให้ครับว่าบรรยากาศไงแต่ขอให้เธอขับคันนี้แทน
ทางตะวันตก
เนี่ย ทางก็ไม่ได้โหดมากตรงนี้มันก็ดูน่าจะค่อนข้างชันสุดแหละ ทางก็จะเป็นขึ้นเนินขึ้นเนินลงเนินประมาณนี้ครับ วันนี้เสียดายมาไม่เจอหมอก ขึ้นเนินชันๆแต่ทางจะค่อนข้างเรียบ เรียบเลย จริงๆแรปเตอร์อัตราเร่งขึ้นเขาแบบ ขับขึ้นเขาก็โอเคนะแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดขึ้นเขาชันๆหนักๆเขาบอกว่าให้ไปติด oil เกียร์เพิ่ม ก่อนจะมีปัญหาเรื่องความร้อนเกียร์เราขึ้นไม่ได้ชันมากไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับคือจริงๆเครื่องมันเล็กแต่ระบบเกียร์มันค่อนข้างฉลาดชดเชยกันได้ค่อนข้างดีครับข้างหลังเนี่ยทางก็ไม่ได้ก็เรียบแต่ไม่ได้ถึงกับเรียบมากแต่ไม่มีตึงตั้งไม่มีดีดเลยค่อนข้างนุ่มสบายเลย เหมือนเป็นการมารีวิวรถในฝันของตัวเองก็คือ Ford Raptor เพราะไหนๆเราทำช่วงล่างรถกระบะ พี พี วี เสพรถในด้านช่วงล่างมากกว่าเหมือน Raptor เนี่ยก็คือค่อนข้างสุดพอลองใช้จริงก็คือมันสุดจริงแหละในรถกระบะคือมันมันเฟี้ยวจริงเฟี้ยวสุดแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวครับเส้นทางครับ ทางค่อนข้างเรียบเลย เมื่อเขาเพิ่งเกตทางอ่ะทางจะเรียบหน่อย อาจจะมีโค้งบ้าง โอเคเดี๋ยวเราถึงข้างบนแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวบรรยากาศข้างบนให้รับชมกันครับ พันสอง นี่ครับเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับอันนี้เขาเรียกอันนี้เขาเรียกฐานอะไรนะพี่ครับ นี่คือฐานสองครับมองเห็นสันเขา สวยมากอะน่าเสียดายวันนี้เรามาไม่มีหมอกครับคือมันไม่ได้โหดมากถ้าเกิดเป็นรถขับสี่เดิมๆมาได้แน่นอนครับถ้าเกิดฝนไม่ตกขับสองมาได้แน่นอนแต่ถ้าฝนตกขับสอง <laughs> ก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงก็ต้องเป็นขับสี่ครับหลุมระหว่างทางก็ไม่ได้แบบ รุนแรงอะไรมากเป็นหลุมเล็กๆขึ้นเนินชันๆแต่ทางค่อนข้างสวยเลยวิวถ้าเปรียบเทียบหรอผมว่าวิวตรงนี้มันค่อนข้างแบบสามร้อยหกสิบองศามากกว่าเดี๋ยวให้ดูวิวครับ นี่นี่นี่ก็มีพี่ๆมอไซค์เขามาแคมปิ้งกันครับข้างบนอากาศค่อนข้างดีครับนี่เรากำลังเดินเล่นรอบตชดฐานอะไรนะฐานสองฐานสองอ๋อฐานแรกก็คือที่เราไปลงทะเบียนครับอันนี้คือฐานสองนี่เราจะไปไหนอ่ะ
ดูเฉยๆ
อ๋อนี่ห้องน้ำอากาศเป็นไงครับคุณเสมียน
ไม่มีหมอก มีนิดเดียว
แต่เย็น
มาช้าไปหน่อย
<laughs> อากาศค่อนข้างดีนี่ประมาณบ่ายสองไม่ร้อนเดี๋ยวนี้เราภารกิจเราคือทำชาบูครับชาบูบนเขาสวรรค์ฐานสามวันนี้เขาบอกว่าฐานสามทางค่อนข้างโหดมันจะโหดขนาดไหนเชียวไงเราก็ต้องขึ้นไปครับผมแต่ลุยเบาๆนะแรปเตอร์น้อยไม่เหมือนวีโก้น้อยแน่นอนเฮ้ยแต่แอบโม้เธอรูดหลุมมันๆนะวีโก้น้อยไม่แพ้แรปเตอร์แน่นอนครับเธอแบบรูดแบบมันๆอ่ะ
อากาศเย็น
<laughs> บรรยากาศดีอ่ะโชคดีมาวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นฝนตกเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อฐานไปไหนฐานไหนต่อนะ
ฐานสาม
ไปต่อใช่ไหม
ไป
นี่เสมียนบอกสั่งลุยครับผม
โหดกว่านี้ก็ไปมาแล้ว
นี่ ก็มีกันกางเต็นท์ครับชิวๆครับ ก็เมื่อกี้ครับถามพี่ๆเขามาบอกว่าฐานสามบรรยากาศดีแต่ฝนตกแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะไปต่อฐานสามครับฝนตกอะ ฝนตกเราก็จะไปแล้วเพราะเราอยากอยากรู้ว่าฐานสามเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราตามติดไปดูกันฐานสามฝนเริ่มลงเม็ดแล้วด้วยครับผม เราจะเปลี่ยนแนวทางในการลุยของเราเราจะเปลี่ยนในสไตล์ป่าครับขับรถแบบสุภาพนุ่มนวลฝากติดตามด้วยช่อง YouTube พิมพ์ว่า SHOCK POINT ครับไปรุ่นเที่ยวป่าลองดูคลิปเที่ยวป่าได้ไปกับลุงโตสนุกแน่นอนครับก็จะได้สาระดีๆจากลุงโตแต่ถ้าจากเบนซ์ก็คือไร้สาระอย่างเดียวเลยครับผมแต่ทางมันชันจริงนะถ้าไปดูเนี่ยเนี่ยค่อนข้างชันค่อนข้างเละเลย สภาพทางก็จะชันหน่อยสำหรับฐานสามเราจะขับแบบสุภาพไม่มีแน่นอนเนี่ยดูลงบอกคนเรายังลงเบาๆเลยดู โอ้โหค่อยๆลงเนี่ย ค่อยๆลงค่อยๆลงโพสรูปแรปเตอร์วันแรกครับที่ซื้อมาพี่ๆบอกว่า เออขอดูแรปเตอร์ลุยทุ่งแรปเตอร์บินไม่ต้องห่วงครับไม่ถ่ายแน่นอน วันนี้เอารถเอาเอาเจ้าแรปเตอร์น้อยที่เรา เราขี่แล้วมีความสุข ที่ฟินมามาขับเส้นทางฟินฟินนี่ไงดูหล่อไหมเฮ้คำพูดดูหล่อ ขับแบบเบามากอ่ะ บนรถเป็นรอย ขับสี่สายสายแคมปิ้งที่เป็นรถขับสี่ มาฐานสามผมว่าเส้นทางกำลังสนุกเลย โอเคเดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศข้างบนว่าเป็นยังไงไปกับเบนโชคพอยต์ครับวันนี้และเสมียนของเรา <laughs> เดี๋ยวเราจะให้ดูความฟินครับ ไม่บอกไม่รู้ว่านี่เราอยู่สวนผึ้ง ดูครับเดี๋ยววันนี้เราจะ ทำชาบูกันตรงนี้ครับ ดูวิวครับ เจ๋งมากอ่ะคืออากาศเย็นมากอุณหภูมิอยู่ประมาณยี่สิบองศาต้นๆสำหรับวันนี้นะครับเวลาประมาณบ่ายสามโมงเขาสวรรค์ฐานสามแต่เขาไม่ให้รถขึ้นมานะก็จอดรถข้างล่างแล้วเดินขึ้นมามันเดินขึ้นมาไม่ไกลหรอกนิดเดียวเพราะทางบนค่อนข้างอันตรายแต่ให้ดูวิวเจ๋งมากครับผม นี่ดู นั่งแคมปิ้งตรงนี้ เวลามาเที่ยวทุกครั้งก็คือจะทำการบ้านมาก่อนว่าบรรยากาศเป็นยังไงไม่ได้ดูคลิปใครทั้งสิ้นเลยแต่มาเห็นแล้วโคตรประทับใจครับ นี่ครับเรากำลังเตรียมชาบูครับนั่งกินชาบูกันตรงนี้นะครับสำหรับแม่ครัวเราครับนอกจากเป็นเสมียนแล้วยังเป็นแม่ครัวใช่ไหมครับ
เป็นทุกอย่าง
<laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอ
คนขับรถด้วย
เดี๋ยวไปกินชาบูพร้อมกันไปฟินพร้อมกันครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์ในการทำก่อนครับผม นี้เราทำเมนูอะไรครับ
ชาบูน้ำดำ
ชาบูบนยอดเขาใช่ไหมครับแล้วเราก็มีกาแฟดริปด้วยครับผมกาแฟดริปอันนี้เดี๋ยวเราจะ ต้มกาแฟบนยอดเขาครับ เป็นไงครับบรรยากาศการกินชาบูของเรา ใครที่อยากมาที่เที่ยวเฟี้ยวๆรถขับสี่เดิมๆมาได้ครับย้ำครับรถขับสี่เดิมๆมาได้ครับก็เขาสวรรค์ครับฐานสามอ่าตรงฐานสามจริงไม่ได้ให้ขับรถขึ้นมาก็จอดรถด้านล่างแล้วเดินขึ้นมาครับศาลศาลพระนเรศวรครับก็คือบรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศแบบดีมากเดี๋ยวเย็นนี้เรากินชาบูกันตรงนี้ครับผมขออนุญาตไปทานกันครับผม ผักเออดูครับ เป็นหมูกระทะที่อร่อยที่สุดตั้งแต่กินมาในชีวิตครับขอฝากฝากด้วยครับฝากติดตาม YouTube ช่อง YouTube SHOCK POINT ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยครับอยากให้เราไปที่ไหนคอมเมนต์มาเลยครับวันนี้ครับฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับเขาสวรรค์ครับคลิปที่เราไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายอดถ่ายได้เพราะบรรยากาศที่นี่ดีจริงครับก็ขอฝากไว้ด้วยชาบูมื้อนี้ครับ ฝากติดตามด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับแล้ววันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับไปครับ